ประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านมีให้เล่า มีให้คุยกันตลอดนะครับ หลังจากที่เกาะกูดเริ่มจางหาย ก็จะมีเรื่องว้าแดงที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนมาอีกนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ สายล่าทุกๆ ท่านนะครับ ทั้งที่เป็นสายล่าแล้วก็ไม่ใช่สายล่านะครับผม ก็คลิปนี้เราก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องว้าแดงนะครับ ก็ไม่ได้พูดในฐานะของนักวิชาการด็อกเตอร์นะครับผม แต่ว่าพูดตามภาษาชาวบ้านอย่างเราๆ นะครับผม พบกับอสูรกายสายล่านะครับผม ล่าทุกอย่าง ล่าทุกเรื่องนะครับผม ผมเพิ่งจะได้ยินนะครับผม เพิ่งจะรู้ข่าวมานะครับ ว่าเรื่องที่ว้าแดงน่ะ มาอยู่ตรงนั้นเนี่ย มาอยู่เขตแดนของไทยเนี่ย เป็น 10 กว่าปีแล้วนะครับ ท่านไหนทราบบ้างครับ อันนี้กับผมเนี่ย โดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่รู้เลยนะครับผม ทำไมถึงให้เขามาอยู่ได้นานขนาดนั้นนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองของเรานะครับ ใจดีเกินไปนะครับ ใจดีอะลุ่มอล่วยนะครับ เห็นอกเห็นใจนะครับ เดี๋ยวเขาก็มาอยู่ มาอยู่ 10 กว่าปีแล้ว เดี๋ยวเขาก็ไม่กลับนะครับ เขาก็จะยึดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็จะเสียดินแดนไปนะครับ ทำไมถึงไม่จัดการตั้งแต่แรกนะครับ ทำไมต้องคิดถึงสหประชาชาติ ทำไมถึงคิดถึง UN นะครับผม ทำไมไม่คิดถึงพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับ ว่าจะมีผืนแผ่นดินอยู่ไหม พอไหมนะครับ ลูกหลานเราเกิดมาอีกตั้งมากมายนะครับ ในอนาคตนะครับ พื้นที่ยิ่งจะเหลือน้อยๆ อยู่นะครับ ก็จะเสียไปเรื่อยๆ นะครับ เสียไปเรื่อยๆ ด้วยการที่เราใจดี มีน้ำใจนะครับ อันนี้แหละเขาจะว่าเราโง่นะครับ หนักใจนะครับ เห็นแล้วนะครับ สถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง เกาะกูดก็เป็นของไทย ของไทย 100% นะครับ ก็เหมือนเขาพระวิหารนะครับ เขาพระวิหารก็เป็นของไทยนะครับ เมื่อก่อนนะครับผม ก็เห็นหรือเปล่าล่ะฮะ เขาก็ไปจัดการนู่นจัดการนี่นะครับผม ไปฟ้องศาลโลก เขาก็ชนะ แล้วก็ได้ไปนะครับ เราอย่าใจดีให้มากนักครับ เพราะว่าประเทศอื่นเขาไม่ได้มาเลี้ยงประชาชนของคนไทยเราหรอกนะครับ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เราน่ะใจดีเกินไปนะครับ สิ่งไหนที่สมควร สิ่งไหนที่จะปกป้อง ผมในนามประชาชนคนไทยคนหนึ่งนะครับ ก็อยากจะให้จัดการนะครับ จัดการ พูดดีๆ บอกดีๆ ขอกันดีๆ แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ออกนะครับ ก็เป็น 10 กว่าปีแล้วครับ เดี๋ยวก็ไปเรื่อยๆ มาออกลูกออกหลาน ตั้งฐานทัพ มีครอบครัวนะครับ ครอบครัวเติบโตใหญ่กว้างขึ้นกว้างขึ้น แล้วเขาจะไปได้ยังไงครับ เขาบอกว่าไม่ใช่เขตแดนของพม่า แล้วก็ไม่ใช่เขตแดนของไทย มันเป็นไปได้ยังไงครับ เรามีเส้นเขตแดนกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเขาก็ปักหลักอยู่ ยึดพื้นที่อยู่ตลอดไป เดี๋ยววันหน้าลูกหลานเขาเกิดขยาย เขาก็ต้องขยายอาณาจักร ถ้าไม่ขยายไปทางพม่า มันก็ต้องขยายมาทางเรา แล้ววันหน้าเราก็เสีย มีแต่เสียกับเสียนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ยึดเอาตามกฎเกณฑ์ของประชาคมโลกนะครับ เห็นหรือเปล่าเขาทำสงคราม ถ้ามันจำเป็น ดินแดนน่ะ มันสำคัญนะครับ เราต้องปกป้องรักษาไว้ให้ลูกหลานของเราในอนาคตนะครับ ใจดีเกินไปนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเรานะครับ ก็คือพูดไปพูดมาก็ตามหลักสากล ตามหลักมนุษยธรรมนะครับ เห็นไหมฮะ อเมริกาตอนนี้เขาก็รับไม่ไหวแล้วนะครับ ผู้อพยพนะครับ จงอันนี้เลยเหอะครับ อเมริกาน่ะกว้างใหญ่ไพศาลขนาดไหน ตอนเนี้ยเขาก็ยังจะไม่เอาแล้วนะครับ เราต้องผลักดันนะครับ ประชาชนทุกคนเราต้องช่วยกันนะครับ อย่าให้ อย่าให้ใครมาแย่งแผ่นผืนดินไทยของเรานะครับผม โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พูดคุยกันเท่านี้นะครับ แล้วก็ฝากไปถึงท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผม กองทัพไทยนะครับ ต้องจัดการนะครับ ถ้าไม่จัดการตอนนี้แล้วท่านจะไปจัดการตอนไหนนะครับ อีก 10 ปี อีก 100 ปี มันจะสายเกินไปนะครับ ตอนนี้ก็ 10 กว่าปี ผมเพิ่งจะรู้นะครับว่าเขามาตั้งเป็น 10 กว่าปีแล้ว มาอยู่ที่นั่นนะครับ เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็ขอไปเขาไม่หนี เราก็เฉยไปนะครับ ก็ระยะเวลามันก็เดินหน้าไปเรื่อยๆ นะครับ เป็นปี เป็นเดือน เป็นเดือน เป็นปี 5 ปี 10 ปี ไปเรื่อยๆ นะครับ ต้องจัดการให้ด่วนที่สุดนะครับผม พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ทุกท่านมีความคิดเห็นเป็นยังไงบ้างครับ เรื่องของว้าแดงนะครับ ยังไงก็มาพูดมาคุยกันได้นะครับ มาคอมเมนต์กันได้นะครับผม โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ โชคดีนอนหลับฝันดีกันทุกๆ ท่านนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณจะ 3 ทุ่มแล้วนะครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ